สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel นายดกนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กันที่สถานีกลางบางซื่อ โดยเราจะรีวิวรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนช่วงสถานีกลางบางซื่อไปจนถึงสุดสายที่สถานีตลิ่งชันกันนะครับ ในคลิปนี้เราจะมารีวิวกันตลอดเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีแดงกันเลยนะครับ ว่าถ้าทุกท่านนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนแล้วเนี่ยจะมีบรรยากาศสองข้างทาง รวมทั้งบรรยากาศระหว่างทางเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่สถานีกลางบางซื่อเลยนะครับ แล้วเราก็ไปสุดกันที่สถานีตลิ่งชัน ส่วนรีวิวการเดินทางในคลิปนี้จะเป็นยังไงหากทุกท่านพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มกันตั้งแต่เครื่องจำหน่ายตั๋วไปเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าวิธีการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนนั้นเป็นยังไงครับเราจะเดินทางไปยังสถานีตลิ่งชัน ซึ่งก็อยู่ทางด้านฝั่งซ้ายมือของหน้าจอของทุกท่านนะครับ โดยเราก็เลือกไปที่สถานีตลิ่งชัน และเราก็เลือกว่าเรามีผู้โดยสารกี่คน ซึ่งสามารถซื้อตั๋วได้ต่อครั้งเนี่ยสูงสุด ห้า คน ก็จะคิดราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ สำหรับผมนั้นเดินทางแค่คนเดียว จากสถานีกลางบางซื่อไปจนถึงสถานีตลิ่งชันก็จะอยู่ที่ สามสิบห้า บาทนะครับ หลังจากนั้นเราก็เสียบธนบัตรหรือว่าใครมีเหรียญก็หยอดได้ที่ช่องนี้นะครับผม เราก็ใส่ไปแล้ว สี่สิบ บาท สำหรับการรับเหรียญเราก็ต้องรับที่ช่องนี้นะครับ รับเหรียญเดินทางพร้อมกับตังทอน ก็จะประมาณลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เหรียญหรือโทเค็นสำหรับการเดินทางระหว่างสถานีกลางบางซื่อไปจนถึงตลิ่งชันแล้วนะครับ โดยขั้นตอนต่อไปเราจะต้องทำการเข้าเกตหรือเข้าระบบ เพื่อที่จะเป็นขั้นตอนในการใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงทั้งแดงเข้มและแดงอ่อน สำหรับผมนั้นใช้บริการสายสีแดงอ่อนนั่นเองครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่ระบบของรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือเราจะต้องทำการขึ้นไปบนชั้นชานชาลาของรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนเพื่อที่จะเดินทางไปยังสถานีตลิ่งชันนั่นเองครับ โดยสถานีกลางบางซื่อเนี่ยก็จะเป็นที่ตั้งของรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนและสายสีแดงเข้ม สำหรับสายสีแดงเข้มนั้นจะอยู่ที่ชานชาลาสามและชานชาลาที่สี่ ส่วนสายสีแดงอ่อนนั้นจะอยู่ที่ชานชาลาที่เก้าและชานชาลาที่สี่นั่นเองครับ เดี๋ยวเราเดินไปชั้นชานชาลาข้างบนกัน อันนี้ก็จะมีป้ายบอกทางไปยังชั้นชานชาลาของสายสีแดงอ่อนเป็นระยะระยะนะครับ เราจะต้องขึ้นบันไดเลื่อน นี้ไป โดยจะแบ่งเป็นสองฝั่ง โดยฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่แบบ out of service เราจะต้องใช้ฝั่งนี้แทนนะครับ โดยขบวนรถไฟจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือของผมนั่นเอง โดยจะมีเวลาออกอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ออกแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ขบวนรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามายังรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องทำการรอเวลาของรถไฟขบวนนี้ออก ซึ่งอีกประมาณ สิบ นาทีรถไฟขบวนนี้ก็จะออกเพื่อไปยังสถานีตลิ่งชันนั่นเองนะครับผมสำหรับบรรยากาศของรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนก็จะมีบรรยากาศประมาณนี้นะครับ โดยรถไฟขบวนนี้จะมีทั้งหมด สี่ ตู้นั่นเอง วันถ่ายทำวันนี้เป็นวันธรรมดา เพราะฉะนั้นก็จะมีผู้โดยสารค่อนข้างน้อย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้โดยสารจะโล่งซะทีเดียว ก็มีบางส่วนที่ลงสถานีบางซ่อน บางบำหรุ และสถานีตลิ่งชัน เป็นสถานีปลายทางของรถไฟฟ้าขบวนนี้นั่นเองครับผม ตอนนี้อยู่บนรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้มแล้วนะครับ เราจะรอเวลาออกจากสถานีกลางบางซื่อ ซึ่งอีกประมาณ ห้า นาที รถไฟขบวนนี้ก็จะออกจากสถานีกลางบางซื่อเพื่อที่ไปยังสถานีตลิ่งชัน เป็นสถานีปลายทางของรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาชมรีวิวบรรยากาศของสองข้างทางที่รถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนผ่านนะครับ ว่าจะมีวิวอะไรบ้าง และก็บรรยากาศของสองข้างทางที่รถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนวิ่งผ่านจะเป็นยังไง หากทุกท่านพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปชมรีวิวพร้อมๆกันได้เลยครับผมตอนนี้รถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนก็ได้ออกจากสถานีกลางบางซื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สถานีต่อไปที่ขบวนรถไฟขบวนนี้จะจอดก็คือสถานีบางซ่อน นั่นเองครับ
สำหรับรถไฟสายนี้พอออกจากสถานีกลางบางซื่อไปแล้วก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่สถานีบางซ่อน โดยรถไฟสายนี้ตลอดเส้นทางก็จะเลียบไปกับทางรถไฟทางไกลสายใต้ และก็ทางด่วนศรีรัชเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังสถานีตลิ่งชัน เป็นสถานีปลายทางของรถไฟสายสีแดงอ่อนในปัจจุบันนี้นะครับสำหรับเส้นทางนี้ในอนาคตก็จะมีส่วนต่อขยายไปยังสถานีศาลายาและสถานีธนบุรีหรือบางกอกน้อยนั่นเองครับ เบื้องหน้าของกล้องนี้ก็คือสถานีขนส่งหมอชิตสองนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการคมนาคมทางรถบัสที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย และตอนนี้รถไฟขบวนนี้ก็ ก็โค้งไปยังทางซ้ายเพื่อที่จะ เลียบไปกับทางรถไฟสายใต้ นั่นเองครับผม โดยเส้นทางนี้คือรถไฟสายสีแดงอ่อนบางซื่อตลิ่งชัน มีระยะทางทั้งสิ้นประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางทั้งสิ้นประมาณ สิบห้า นาทีด้วยกัน มี สี่ สถานี นั่นก็คือสถานีกลางบางซื่อ สถานีบางซ่อน บางบำหรุ และสถานีตลิ่งชัน สำหรับทางด่วนเส้นนี้นั่นก็คือทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอกนะครับ ซึ่งจะเป็นทางด่วนที่เลียบขนานไปกับ ทางรถไฟสายใต้และก็รถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนตลอดเส้นทางเลยนะครับผม และตอนนี้รถไฟขบวนนี้กำลังจะเข้าสู่สถานีบางซ่อนนะครับ ซึ่งสถานีบางซ่อนเนี่ยผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายสีม่วงได้ที่สถานีนี้ โดยจะเป็นชื่อสถานีบางซ่อนเช่นเดียวกับรถไฟฟ้าสายสีแดง พอรถไฟออกจากสถานีนี้ไปแล้ว สถานีต่อไปที่รถไฟขบวนนี้จะหยุดรับส่งผู้โดยสารนั่นก็คือสถานีบางบำหรุครับ โดยในช่วงนี้รถไฟก็สามารถทำความเร็วได้เต็มที่ไม่แพ้กับสายสีแดงเข้มเลยทีเดียว โดยสามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สายสีม่วงมาพอดีเลยนะครับ กำลังเข้าสู่สถานีบางซ่อนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในของรถไฟขบวนนี้หลังจากออกจากสถานีบางซ่อนไปแล้ว และในมุมมองนี้เรากำลัง กำลังจะเข้าโค้งเพื่อที่จะขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ สำหรับสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่รถไฟทางไกลวิ่งผ่านนั้นก็คือสะพานพระรามหก ซึ่งเป็นสะพานรถไฟและก็สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งแรกของประเทศไทย สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หกนั่นเอง เมื่อก่อนนี้ก็มีทั้งเลนของรถยนต์และก็รถไฟ ปัจจุบันเป็นทางรถไฟเต็มรูปแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับสะพานพระรามหกดั้งเดิมนั้นก็จะเป็นรูปแบบแบบในภาพเลยนะครับ ซึ่งในรูปแบบปัจจุบันที่ท่านผู้ชมเห็นนั้นก็คือเป็นสะพานที่สร้างใหม่ในช่วงปี สองสี่เก้าหก นั่นเองครับ สำหรับในมุมมองนี้เราก็จะเข้าสู่สถานีบางบำหรุ ซึ่งเป็นทั้งสถานีรถไฟสายสีแดงอ่อนและก็สถานีรถไฟทางไกล ก็จะมาจอดที่นี่แหละครับ เราก็กำลังจะเข้าประแจเพื่อที่จะเข้าสู่สถานีบางบำหรุแล้วนะครับผม พอรถไฟขบวนนี้ออกจากสถานีบางบำหรุไปแล้วสถานีต่อไปที่รถไฟขบวนนี้จะจอดเป็นสถานีตลิ่งชัน ซึ่งเป็นสถานีปลายทางของรถไฟขบวนนี้นะครับ หากท่านผู้โดยสารลงที่สถานีตลิ่งชันไปแล้วก็สามารถต่อรถไฟทางไกลหรือรถไฟปูนๆได้ที่สถานีนี้ โดยจะเป็นสถานีชุมทางตลิ่งชัน ซึ่งสถานีชุมทางตลิ่งชันก็จะเป็นสถานีที่สามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสถานีธนบุรีและก็รถไฟทางไกลสายหลักมุ่งหน้าเข้าสู่หัวลำโพงและก็บางซื่อได้นะครับโดยระหว่างสถานีบางบำหรุถึงสถานีตลิ่งชันก็จะไม่ไกลมากเหมือนช่วงสถานีบางซ่อนไปบางบำหรุนะครับสำหรับทางข้างหน้านั้นก็จะเป็นทางรถไฟสายธนบุรีตลิ่งชัน โดยรถไฟธรรมดาหลายขบวนของสายใต้ก็จะเริ่มต้นที่สถานีธนบุรีในเส้นทางนี้แหละครับ พอเห็นทางแยกนี้ก็เป็นสัญญาณที่ว่าเราถึงสถานีตลิ่งชัน ซึ่งเป็นสถานีปลายทางของรถไฟสายสีแดงอ่อนแล้วนะครับผม
ประตูจะเปิดทางด้านขวา Doors will open on the right hand side of the train.
ตอนนี้เราก็ ถึงสถานีตลิ่งชันแล้วนะครับ เป็นสถานีปลายทางของรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อน โดยในเฟสต่อไปก็จะสามารถขยายไปทางไปยังสถานีศาลายา สถานีธนบุรี นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะลงกันที่สถานีนี้แหละครับ เราจะลงกันที่สถานีตลิ่งชันนะครับ เพื่อที่ จะให้รถไฟขบวนนี้สับเปลี่ยนขบวนไปยังสถานีกลางบางซื่อ ครับผมสำหรับขั้นตอนต่อไปเราจะต้องทำการคืนเหรียญโดยสารเข้าระบบของรถไฟฟ้านะครับ เพื่อที่จะทำการหมุนเวียนเหรียญเนี้ยให้กับผู้โดยสารท่านอื่นใช้โดยสารต่อไปนั่นเอง เดี๋ยวเราจะลงบันไดของสถานีตลิ่งชันเพื่อคืนเหรียญ โดยเราจะต้องมุดใต้ดิน ข้ามทางรถไฟไปยังตัวของโถงอาคารผู้โดยสารสถานีตลิ่งชันครับผม เดี๋ยวเราจะลงบันไดเลื่อนนี้นะครับ พอลงบันไดเลื่อนเสร็จแล้วเราก็ เลี้ยวซ้ายเพื่อไปยังตัวอาคารสถานีชุมทางตลิ่งชัน เดิมนั่นเอง ตอนนี้เราก็มาถึง อาคารผู้โดยสารของสถานีตลิ่งชัน เดี๋ยวเราจะต้องคืนเหรียญที่เกตทางออกของผู้โดยสารสถานีตลิ่งชัน เพื่อให้เหรียญเนี้ยหมุนเวียนใช้กับผู้โดยสารท่านอื่นต่อไป เราก็คืนเหรียญเป็นที่เรียบร้อย ก็เท่ากับว่าเสร็จสิ้นกระบวนการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนนะครับ ครับผมก็เสร็จสิ้นกระบวนการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนแล้วนะครับ หากท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ทุกท่านจะไม่พลาดคลิปของช่องนายดกนะครับ ยังมีคลิปดีๆอีกมากมายของช่องนายดกที่ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับและสำหรับใครที่อยากกดถูกใจและก็กดติดตามแฟนเพจของนายดก ตอนนี้ผมก็มี Facebook Fanpage ของนายดกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นายดกขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ